การที่เราจะรู้ว่าคอร์ดเนี้ยมันเป็น major หรือ minor
อืม
ให้เราดูจากระยะห่างของขั้นคู่
ครับ
ระยะห่างของขั้นคู่ในคอร์ดนั้นนะครับ อ่ะเราขึ้นหน้าใหม่มาก่อนแป๊บหนึ่ง สมมติเมื่อกี้เรามี C E G ใช่ไหม
อืม
จาก C ไป E เนี่ย มันเป็นคู่สาม major ครับ อืม สาม major แล้วจาก E ไป G มันเป็นคู่สาม minor เออ ถ้า ถ้าเกิดว่าขั้นคู่เสียงมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
มันจะถือว่าเป็นคอร์ด
Minor อ๋อ
major
Major อืม
นะครับ คอร์ด C major แต่ถ้าเกิดว่าตัว E เนี้ย มันถูกขยับลงมา
หมายถึงเขยิบไปเป็น E flat งั้นเหรอ?
ใช่ครับ ถูกขยับไปเป็น E flat เนี้ย ไอ้ตรงระยะห่างเนี้ยมันจะเปลี่ยนครับ จาก C ไป E flat กลายเป็นคู่สาม minor อ่ะ เมื่อกี้สาม major ใช่ไหม
อืม
ตือดือ ตอนนี้เป็นตือดือ เห็นว่าเสียงมันหม่นอย่างชัดเจน
อืม อืม
อ่ะ ทีนี้ตัว G เนี่ยอยู่ที่เดิมไม่ต้องคิดอะไร
อืม
อ่ะ พอมันลดขึ้นมาอย่างนี้ มันจะเท่ากับ C minor ทันทีครับ อ่า ส่วนไออันนี้ระยะห่างไอข้างบนจะกลายเป็นสาม major แทน คุณเก็ตไหม C E G C major ตัวแรก ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามเนี่ยมันจะเป็นโคดขั้นคู่สาม major
อืม
แต่คอร์ด minor ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามจะเป็นขั้นคู่ minor
อืม
สาม minor นะครับ
อืม
ตัว G อยู่กับที่ไม่ต้องคิดอะไร เออ นี่คือความต่างของ C major กับ C minor